สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นลักซ่าเหมือนเดิมนะฮะ มาแนะนำเกมจีนอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เกมจีนจะค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ ก็ไม่เอาเกมอะไรทั้งนั้นอ่ะของจีนนี่แหละนะครับ น่าเล่นน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ชื่อเกมว่า Endless Theater นะครับผม เป็นเกม ทรี ดี Action RPG นะครับ เป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมทีเดียวเชียวแหละนะฮะ มีทั้งระบบแบบ พี วี อี แล้วก็แบบเกมแนวลงดันนะฮะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น พี วี พี สามสาม แบบ MOBA เลยนะครับผม ต้องไปดูกันนะครับว่ามันน่าเล่นแบบไหนมันเป็นยังไงนะครับภาพเกม ซึ่งในส่วนของตัวผมเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเล่นในตัวเกมนี้ เพียงแต่ว่าเคยเอ่อเห็นแค่แบบตัวอย่างที่เอ่อเขามาเอ่อแบบว่ายกตัวอย่างให้ในตัวอย่างของเกมแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรยังไม่เคยเล่นจริงๆนะฮะอ่ะนะตอนนี้เข้ามาก็กดสมัครอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ เตรียมพร้อมเรียบร้อย เออ มารออย่างเดียว รอเข้าไปอ่ะมาถึงหน้าตรงนี้ครับเอ่อมันจะเป็นหน้าที่จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเล่นในส่วนของตัวไหนระหว่างผู้ชายหรือผู้หญิง เราก็เลือกเป็นผู้ชายสิเนาะเออนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อไป อ่ะเหมือนเดิมครับ เกมเนี่ยในเครื่องผมนี่มีเยอะมากนะฮะ แล้วก็ลบไปบ้างแล้วด้วยนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะครับ อ่ะกดเข้าไป มาแล้ว อันนี้ก็เป็นการแนะนำครับ ซึ่งก็แนะนำอะไรไม่รู้แหละครับ อ่านไม่ออก ไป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 กดข้ามไม่ได้ด้วยเหอะ เย่เรียบร้อย ว้าว มาแล้ว โอ้โห ภาพเกมก็เป็นภาพที่น่าเล่นอีกเช่นกันนะฮะสำหรับตัวเกม เย่ชาร์จพลัง มันคือ เขาคือใครคนนี้ นี่ มาแล้วครับ นางสาวเปลือกหอย
阿呆，指引方向。
เออจ้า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 ฮะ อะไรเนี่ยให้ผมเลือกตัวนี้เหรอ อ๋อ เลื่อนเลือกได้ โอเค
输了。
อ่า อยู่ที่เราครับว่าเราจะเลือกตัวไหน ลองเดาสิฮะว่าผมจะเลือกใคร <laughs> โอเค ผมเลือกสาวน้อยคนนี้ เออ มา แล้วตอนแรกที่ให้เล่นเป็นที่ให้เลือกผู้ชายผู้หญิงนั่นคืออะไรวะ หรือว่าเลือกเพศ หรือว่าเลือกว่าเออคนคนที่เล่นเนี่ย คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง น่าจะประมาณนั้นเนอะ อืม เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ เลือกเสร็จแล้วกดเข้าไป มา โอ้โห อย่ายกขาสูงสิสาวเอ้ย ไปเลย เย่ มาแล้ว ในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ ใครอยากเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ APK ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ โหลดกันไปเล่นได้เลยนะครับผม ก็อันนี้ไม่รู้นะว่ามัน closed beta อยู่หรือเปล่า หรือว่า open แล้วนะครับ เออ มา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  โหลดเล่นได้ก็แสดงว่าเล่นได้นะ ส่วนโหลดเล่นไม่ได้ก็แสดงว่าเล่นไม่ได้แล้ว แค่นั้นเอง จบ <laughs> อ่านไม่ออกจริงๆฮะ ไปแล้วครับ เลื่อนครับ อ่า โอเค นี่ อันนี้คือมุมมองของเกมนะครับ ซึ่งก็มุมมองสวยน่าเล่นดีนะฮะมาแล้วครับ อันนี้คือสอนในการตี monster ของเรา ตี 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 นี่เนี่ย เรียบร้อย มากระโดดมาเลยเพื่อน เราจะใช้ skill กับนาย นี่ โอ้ skill หมุน กดอีกรอบนึงสามารถหมุนได้อีก เออ เอาดิ เย่ มาอีก skill แล้ว กด เอาหูยกระโดดทับ ได้อีกรอบ เออ กดสองรอบฮะ skill นี้ มาอีก skill ครับ กดอีกรอบใช่ไหม นี่ไง นี่ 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 หมุนหมุน skill กดเอ่อสองครั้งนะครับ กดได้นะฮะ ก็คือมันจะให้กดใช้สองครั้งเลย อ่า skill นี้กดใช้ได้แค่ครั้งเดียว มา อยู่ไหน ตัวไหน อะไรยังไงอีกมาเลย อืม นี่เราสามารถหมุนหน้าจอหมุนมุมมองอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ กระโดดข้ามใช่ไหมอ๋อ กระโดดข้ามอย่างนี้ เหมือนหมุนตัวข้ามมานะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเลือดเสียเนื้อไป เชียมาเลย มาสิ มาสิ โอ้ย นี่มันคือบอสเหรอ นี่นะตีอีก เอาไม่ได้ นี่นะ นี่นะ ตีสองรอบ ตีสองรอบ เราไม่ให้นายลุกหรอก นี่ ตี ตี โอ้นั่นมันคืออะไร โอ้มัน เรา เรา เออ ไอ้นี้คืออะไรไม่รู้ครับ skill skill นี้ skill ท่าไม้ตาย เรียบร้อย เย่ เราไม่สนใจลูกน้องนาย อ่า มา เย่ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ นมมันใหญ่ไหม <laughs> เย่ เลเวลหนึ่งแล้วจ้า โอ้โห มีเลเวลศูนย์ด้วยว่ะ อ่ะ ความสามารถก็เพิ่มเข้ามาครับ อืม มา ด่านต่อไป อะไรยังไง เนี่ยคือผู้ชายที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้ โอ้โห ทำไมตัวเล็กจังวะ
冻结的野火战士，
ไอ้นี่คือใครอ่ะ
居然还是个没军衔的菜鸟。别担心，我马上
เกมจีนนี่หลายๆเกมที่ทำออกมานี่น่าเล่นมากเลยนะครับ อืม โอ้โห ดูขำ
不会得逞的。
มา
一起上啊！
เอ่อ ขีด นั่นคือขีดพลังของบอสตัวนี้ เอื้อ โดนแล้ว โอ้ย มันดำดินได้ด้วย นี่นะ คิดว่าผมจะสู้มันได้ไหมเนี่ย ฮะ เลือดเยอะขนาดนี้ โอ้โห เออ โอ้ย เพื่อน นี่ขนาดแค่นี้ยังเลือดยังไม่ลดเลยเพื่อน ลดน้อยมากครับเพื่อนครับ อืม ใช้ skill ให้เป็นประโยชน์ ใช้ท่าไม้ตายให้เป็นประโยชน์ นี่ ตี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  ถึงไหนแล้ว โอ้โห ยังสี่เลย อืม แล้วดูเลือดผมใกล้จะหมดแล้วอะ กูสู้ไม่ได้อะ เออ ฉันบาดเจ็บมากเลยนะตอนนี้ ทำไมถึงนายถึงเก่งขนาดนี้ล่ะ
团必将覆灭。
โอ้ มีเอ่อชายหนุ่มคนหนึ่งครับ เท่มากมาช่วยแล้ว เย้ จัดการครับ เราเปลี่ยนร่างมาเป็นชายหนุ่มคนนี้บ้าง โอ้โห ฟันที แป๊บเดียวแพ้ skill นี่ โชว์นิ้วแขนเมื่อกี้ โอ้โห แป๊บเดียวตาย นี่ไงล่ะ เจอไป ซึ่งไอ้นี่ไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่ เย่ ฝากไว้ก่อนนะ fuck you <laughs>
我还会回来，
ไปแล้ว
亲手捏碎你。
มึงพูดอะไรกันวะ ไปเถอะ เออ แค่นี้จบ อือหือหล่อทีเดียวไอ้นี่ อ่า เรียบร้อย level up ครับ เลเวลสองแล้ว เออความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ไป ไปกันต่อ มันจะมีอะไรมาสอนเราอีกบ้างวันนี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เย่ อันนี้คือกดรับใช่ไหม นี่ได้เพชรมา สองร้อยเพชรเนี่ย เอ่อเอากดรับอีก เย่ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้คือให้ซื้อแน่นอนชัวร์ เย่ มาแล้ว เอ่อ อันนี้คือยังไงอ่ะ อ๋อ คนที่อยู่ในเกมใช่ไหม อืม ก็หลายๆคนเราจะเห็นเป็นวิญญาณนะครับ <laughs> เนื่องจากว่ามันโหลดไม่ทันนะฮะตัวเกมนะครับ เออ เป็นปกติของเกมมือถือฮะ อย่างนี้แหละ อ่ะ กดดูอย่างอื่นก่อนว่ามีอะไรบ้าง รับของได้ไหม มันคืออะไรเนี่ย อ่ะ เปิดฟรี นี่เปิดฟรี เย้ เย้ มันคืออะไรไม่รู้จ้า เรียบร้อยจ้า อ่า ตัวตลกครับ หน้าตาตัวตลกฮะ กดออกไป พอแล้ว ไม่เอาแล้ว เออ กดลงมา อ่า ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะให้ เอ่อ ได้ฟรีหรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ซื้อซื้อ อ่า มันให้มาซื้อ ให้มาทดลองให้มาดู อืม ดูเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่า มีอะไรของฟรีไหมนี่ไง อ่า ได้เงินมาฟรี โอเค ก็กดเข้ามาดูดูเอานะฮะ สำหรับใครที่โหลดมาเล่น อ่ามีซองจดหมายอันนี้เป็นของฟรีที่มันจะให้เราชัวร์ เย่มันคืออะไรก็ไม่รู้แหละ อ่าจดหมายต้อนรับของเรา อันนี้คือเป็นเอ่อข้อความต่างๆนะครับ ที่เขาคุยกันนะฮะ คนจีนมันคุยกันครับ เราไม่รู้เรื่องหรอก อืม กดรับของอีก เย่เรียบร้อย ไป ทีนี้เอ่อ อ่ะกดวิ่งรับ quest ครับ เอ่อ ตัวให้รับ quest จะอยู่ข้างบนนะฮะ วิ่งรับ quest ได้ เป็นเกมวิ่งรับ quest อีกหนึ่งเกมนะครับ อืม กดรับไป แล้วก็ให้มันคุยกันไปนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว รับ quest มาแล้ว ยังไง ยังไงครับ อืม อันนี้คืออะไรวะ เออ โอ้โห ร่างจำลองฮะ อืม ยังไง ไปเถอะ อยากกดข้ามไปแล้วเนี่ย อืม อ่า มีเล่าเรื่องราวต่างๆนานาด้วย ไอ้นี่สรุปฉันฆ่านายตายไปแล้ว แต่นายก็ยังไม่ตายใช่ไหม อ่ะ ร่างจำลองครับ มา เอ่อ พูดพร่ำพรรณนาไป พูดอะไรก็ไม่รู้ครับ อากอ้าอ้าอย่างเดียว อ่ะ เรียบร้อย กดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ มันสอนเรา แล้วก็คลิกเข้ามาที่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ นี่คือตัวละครที่เรามีอยู่นะ กดเข้าไป แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เย้
盛宴。
เอ่อ แล้วให้ผมกดอันไหนสีเหลืองอะ สีเหลือง จบ กด กดคลิกที่สีเหลืองเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้คือยังไงจ๊ะ อ่ะ กดไปรับ quest อื่นต่อนะครับ ก็ยังมองเห็นคนอื่นเป็นวิญญาณอยู่นะฮะ อืม อ่ะ คุยกันไป เรียบร้อย คืออะไรวะ อ่ะ แล้วให้ผมทำอะไรต่ออ่ะ ภาษาจีนฉันอ่านไม่ออกเข้าใจไหม ฮะ อืม กดรับ รับของไปก่อน ช่วงนี้ ซองจดหมายมาใหม่ครับ มีของมาใหม่หรือเปล่า อ่า นี่ไง ของ ของใหม่ โอ้ ไม่ใช่ อีกอันนึง นี่ นี่ รับ เย่ เรียบร้อย มา กดคลิกที่ตรงนี้ อ่า โอเค สอนเราอยู่ สอนเราอยู่ครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันใช่เราไปจับคู่ตีกับใครเหรอ ยังไง จับคู่อยู่ใช่ไหม คืออะไรวะ อ๋อ มันให้เราเลือกครับ อืม อ่ะ เลือก อ่ะ โอเค จับคู่แล้วเรียบร้อย อ่ะ กดเข้าไป อันนี้คือโหมด พี วี พี หรือเปล่าวะ มาแล้ว คล้ายๆกับเป็นเอ่อมาต่อสู้แบบ เป็นแนว MOBA MOBA นะฮะ อย่างนี้ฮะ มุมมองมัน โอ้ย อะไรเนี่ย นี่แน่ นี่ตีตีตี เออ มีให้ต่อสู้อย่างนี้ด้วยฮะ มา นี่ไง มา มาเลย ทีมเรายังมีเยอะเว้ย โอ้โห นอกจากจะเป็นเกมเก็บเลเวลแล้วนะครับ ยังจะให้เรามาต่อสู้แบบนี้ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งก็น่าเล่นดีนะครับ อืม สนุกไปอีกแบบหนึ่ง โดยการที่กดใช้ skill แบบคล้ายๆกับเอ่อเกม MOBA เลยนะฮะ อืม ผมว่าโอเคนะ เราสามารถเปลี่ยนใช้ตัวละครอื่นได้ใช่ไหม นี่ไงเห็นป่ะ เปลี่ยนได้ครับ แล้วก็ใช้เอ่อ skill อื่นได้เรื่อยๆ อ่ะอีกตัวมา นี่เรียบร้อย เย่เหินขึ้นฟ้า เย่หนุ่มหล่อของเรา โอ้โห อยากหล่อได้สักครึ่งจริง เฮ้ย ไป เรียบร้อยจ้า อ่ะ กดส่ง quest ต่อเลยจ้า อืม วิ่งไปวิ่งไป กึ๊บ โอ้โห คุณสุดยอดมาก คุณทำสำเร็จแล้ว ดังนั้นเราจะให้รางวัลคุณไป กดอะไรไปก็ได้ ซึ่งผมอ่านไม่ออกจริง โอเค ตามนั้น อ่านไม่ออก ขอโทษที เย่ กดเข้าไป อ่ะ คลิกครับ อืม ไปไหนต่อก็ไม่รู้ เออ เอาละ มาแล้ว ที่ไหนเนี่ย นี่คือท่าเรือใช่ไหม
靠岸了，看来这次找对地方了。
อ่าฮะ โอ้โห โอ้โห หลบมา โอ้โห มองไม่เห็นด้วย
这里戒备森严，
ช่างสุดยอดจริง
还是小心为妙。
อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมด มาแล้ว จัดการมาเลยพวก อืม โอ้โห ทีนี้เรามีทีมเราอยู่นะครับ ก็ทีมเรานั่นแหละนะที่เห็น ใช้ skill นี่นี่ ใช้ skill แล้วจะต่อสู้ได้เร็วขึ้น เออ มันล้ม อืม อืม ใช้ skill สิ เออ มา ตัวต่อไป มึงไม่คิดจะช่วยเพื่อนมึงเลยเหรอ อืม อืม นี่แน่ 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 อืม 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 ใช้ skill สองครั้งนะฮะ ที่ผมใช้เมื่อกี้ เดี๋ยวจะเอาเอ่อไอตัว ulti ตรงนี้เนี่ยไปใช้กับ เอ่อไอ หัวหน้า โอ้ย ไปตีทำไมเรา ไม่รู้ เออมาแล้วนี่ไงหัวหน้าใช่ไหม ใช้ดิ ulti ตรงนี้ skill ตรงนี้นี่ นี่นี่มันคืออะไรไม่รู้แหละนะครับแต่เรียบร้อย ชนะแล้ว อืมไอ้นี่หัวหน้าบอกว่ากูยังไม่ได้หายใจเลย เย่ เอาล่ะเลเวลสามแล้วจ้า อืมมีชุดอะไรมาให้ด้วยแฮะ เย่ กดคลิกไปให้รับ quest ต่อ อ่า คนก็ เล่นไม่เยอะมากนะครับสำหรับตัวเกม อืม ผมว่ามันมีทางเลือกให้เลือกเยอะอะนะครับสำหรับเกมจีน แล้วให้เราคลิกตรงไหนวะ อ่าโอเคคลิกที่ตรงนี้ถุงมือหลังจากนั้น อ่าคลิกอีกอ่าหลังจากนั้นทำไงต่อ เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วก็กดออกดิเออจบ อ่าไป ไปกันต่อครับไปต่อสู้ต่อเลย อ่าอีกสักด่านแล้วกันนะฮะ มาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ มา เราเปลี่ยนร่างมาดีกว่านี่ใช้ตัวนี้ดีกว่าเจ๋งกว่านี่ฟันเร็วด้วย นี่แน่นี่แน่โอ้โหฟันได้ดีฟันแรงครับตัวนี้ อ่าแทบจะไม่ต้องใช้ skill เลย ใช้ skill ไปหน่อยโอ้โหจบครั้งเดียวจอด อืม นี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยนี่คือกล่องอะไรอ่ะ กล่องของครับเงินทั้งนั้น นี่แน่เรียบร้อยเย่โอ้โหผ่านอย่างง่ายดายมาก เย่ หล่อไหมล่ะเพื่อน อ่าเอาละ เลเวลสี่แล้ว อ่ามีของใหม่ๆมาให้ เย่ผมมาแล้วแล้วก็เอ่อลองกดดูของอื่นก่อนนะว่าสามารถรับได้ไหม ไม่ได้อุ้ยไม่ใช่ ผมกดออกแล้วกดเข้าไงวะ เดี๋ยวนะเออ ค่อนข้างที่จะเวลาเล่นเกมจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องงมจริงๆฮะ ขอบอกแล้วว่าต้องงมมากๆ กดมั่วซั่วนี่หลุดออกไปนี่อ้าวงงเลยนะ อ่าแบตเตอรี่อะไรไม่รู้ อ่ากดรับของไป เย่ อ่ารับไป อ่าเรียบร้อย รับ quest เพื่อนเอ้ยอันนี้ด้วย ให้ไปทำอะไรเนี่ย กดเข้าไปดิ อ่า คือ เอ่อ เหมือนนับอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ เราจะไปต่อสู้กับใครเหรอ มาอีกแล้วเหรอ กดออกได้ไหมขี้เกียจ อืม ไปก็ไป ต่อสู้อีกรอบ ไปจับคู่กับใครก็ไม่รู้ฮะ อืม มา โอ้โหโอ้โห มันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา นี่นะ skill ของเรา มาสิเพื่อน มาเลย อันนี้ผมคาดว่าน่าจะสู้กับคอมนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าคือมันก็ไม่ธรรมดานะ เนี่ยเนี่ยโอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย มันเปลี่ยนตัวมาแล้ว ตกลงคอมจริงปะวะ หรือคนวะเนี่ย นี่แน่ อือ อือ ใช้สาวสวยคนนี้ดีกว่า นี่ มาฟันดิเพื่อนทำไมไม่ฟันล่ะ ฮะ เออ ตี ตี skill โอ้โห เวลามันตีที โอ้โห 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 เออ โดนอะไรวะ โอ้ยนี่ใช้ skill นี้ มันตายไปแล้วหนึ่ง ตัวผมนี่แหละตายไปหนึ่ง สู้มันไม่ได้ว่ะ มันเก่งกว่าครับ อืม เออ ผมไม่ประมาณตัวเองฮะ มาต่อสู้อย่างนี้ ดูดิ ฟันมันนิดเดียวอ่ะ โดนมันแค่นิดเดียวเอง แล้วมันก็เพิ่มเลือดได้ด้วยอ่ะ อืม ดูเลย มันเลื่อนมันเพิ่มได้อีกแล้วอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้โห หมดเวลาเหรอ สรุปคือผมแพ้ใช่ไหม อืม ช่างมัน ในเมื่อหมดเวลาไปแล้ว ไม่กดเข้าแล้ว โอ้ ตายแล้ว อืม มีอะไรอีกไหม มาดูตรงนี้ก่อน อ่า รับของตรงนี้ไป เย่ เอ่อ วิ่งรับ quest ต่อ อีกสัก quest หนึ่ง
野火之主
อืมกดอันแรกเสมอที่ผมกดนะ
在你们的手中。
เออ มันคืออะไรไม่รู้แหละนะครับ ก็อ่านไม่ออกอ่ะ ง่ายๆ อาศัยไปครับ มันคืออะไรล่ะ เย่ ฮึบ ว้าว เจ๋งจังเลย เย่ เพิ่มความสามารถเข้าไป เรียบร้อย จบ อ่า ไป อ่า มีซองจดหมายมาอีกแล้ว ได้ของมาอีกแล้วครับ นี่ ของรางวัลต่างๆ เมื่อคุณทำภารกิจนั้นสำเร็จคุณก็จะได้ไป อืม
告诉我，让我看看你还缺什么。
เยอะ อ่า ไปอีกด่านครับ เดี๋ยวด่านนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนะฮะเอามาให้ดูแบบเป็นภาพ คร่าวๆนะครับเออว่ามันน่าเล่นแค่ไหน เป็น gameplay ของเรา เออตีตีตี ใช้ skill หน่อย มาไม่เป็นไรจิบจิบ อืม ว่าใช้ตัวนี้ดีกว่านี่ฟันเร็วดี นี่โอ้โหสุดยอดเร็วจริง นี่เรียบร้อยเออ อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยเว้ย อ่าทำได้ตามกำหนดเวลาครับเลเวลห้าแล้วด้วย เออ เมื่อไหร่เกมไทยภาษาไทยจะมีอะไรอย่างนี้มั่งวะเนี่ย อ่าใส่ของไปครับใส่ง่ายๆอ่ามาดูที่ซองจดหมายของเรานี่ให้เพชรมาอีกหนึ่งร้อย ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะเอาไปซื้ออะไรยังไงบ้าง อืม แล้วก็เกิดมาขึ้นหน้าขาวๆอะไรนี่วะ ฮะ อะไรวะนี่ กดไม่ออกแล้ว เออ ขึ้นมาซะนานใช่ กดออกจากตรงนี้ เอ่อสรุปแล้วผมได้ยังวะ หรือว่ายังไม่ได้หรืออะไรยังไงช่างแม่งเหอะ <laughs> อ่ากดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ เฮ้มีรองเท้าด้วย อ่ะกดคลิกเข้ามาที่เดิม กดเข้าไปใส่ที่รองเท้าของเราแล้วก็อ่ะกดคลิก up ครับ up level รองเท้าครับนี่ เย่ level up ขึ้นมาอ่าโอเค แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมันก็สอนแค่นี้แหละนะฮะ อ่านี้คืออะไรอ่ะ อ่า up ได้ด้วยนี่ เพิ่มอีกนี่ ผมก็เพิ่มแบบมั่วๆไป อืม เอาล่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เอ่องั้นก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ก็น่าเล่นเช่นกันนะฮะเอ่อใครอยากเล่นก็จัดเลยนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะฮะผมจัดมาให้เรียบร้อยนะครับเอ่อเอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับดูซิว่าผมจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกนะครับก็ทั้งเกมจีนเกมไทยเกมเกาหลีเกมญี่ปุ่นเกมขมงเขมรพม่าอะไรก็จะแนะนำหมดนะครับถ้ามันน่าเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไว้เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับคลิปนี้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีทุกคนครับ